เลย เดี๋ยวน้องมีตังค์แนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัชชาวัชรสวัสดิ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านไสตอง วันนี้จะมาโชว์เพลงละครเวที ที่มีชื่อเพลงว่าเธอจะต้องชดใช้ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ถ้าฉันถูกทำร้าย เธอจะต้องถูกทำลาย เธอจะต้องชดใช้ เธอทำลายชีวิต ทำลายความฝัน ในวันนั้น เธอทำลายจิตใจย่ำยีความรัก ความผูกพัน ทำให้ใจดวงหนึ่งได้ตายสังเวยความรักที่เธอทิ้งมัน เธอช่างใจร้ายไม่เคยจะหันกลับมา รักก็รักหมดใจไม่อาจลืมได้ เลยสักวัน เหมือนที่ความเจ็บช้ำยังติดยังฝัง ในจิตใจ เมื่อตัวฉันต้องตายทั้งเป็นอย่างนี้ จะให้เธออยู่ดียอมได้ยังไงจำไว้ ฉันไม่ให้อภัย ไม่มีไม่เหลืออะไรที่จะเสีย ทั้งชีวิตจิตใจแหลกสลายพร้อมจะแลกทุกอย่างดีหรือร้ายเพื่ออยู่หรือตายมันก็เท่านั้น บอกเลยว่าท่านต้องเจ็บสักเท่าไร เธอต้องรักมันยิ่งกว่าฉัน เธอจะต้องหายใจอยู่ไปมันตายด้วยกัน เธอคือคนโชคดีแตกต่างกับฉัน ที่โชคร้าย เธอคงลืมง่ายได้แต่คนใจหายก็คือฉัน มีแต่คนอวยพรให้เธอสุขสันต์เธอมีรักที่ฝันแต่ฉันมีใครวันนี้ เธอจะต้องชดใช้ ไม่มีไม่เหลืออะไรที่จะเสีย ทั้งชีวิตจิตใจแหลกสลายพร้อมจะแลกทุกอย่างดีหรือร้ายเพื่ออยู่หรือตายก็แค่หายใจเท่านั้น เธอจะต้องเสียใจจนวัน สุดท้าย เธอต้องรักมันยิ่งกว่าฉัน เธอต้องทนทุกข์ทรมาน มีแต่ความเสียใจทุกวัน เหมือนที่ชีวิตฉันต้องเจ็บเจียนตาย ให้ใครๆรู้ว่าเธอนั้นมันชั่วร้าย ให้ความรักที่เธอฝันต้องหวอดไหว นับจากนี้เธอต้องทุกข์ใจเจ็บช้ำใจต้องรับกรรมที่ทำจำไว้
อ้าว น้องมีตังค์นะคะ โอ้โห อารมณ์มาเต็มนะคะ มีใครอยากจะโหวตให้น้องไหมคะ ผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายนะคะ น้องมีตังวันนี้มาร้องเพลงแนว Musical Music แล้วก็รวมไปถึงการ acting มาฝากทุกท่านกันด้วย ขอบคุณน้องมี